สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชมครับ ขณะนี้ผมอยู่ที่วัดอาฮงนะครับ กลับมาอีกแล้วนะครับ แต่กลับมาในช่วงนี้เป็นหน้าที่แม่น้ำโขงนั้นเต็มนะครับ เต็มตลิ่งเลยนะครับ จุดนี้เขาเรียกว่าจุดสะดือแม่น้ำโขงก็คือจุดที่ลึกที่สุด ทุกท่านครับนี่คือ สะดือแม่น้ำโขง ตรงวัดอาฮงศิลาวาสนะครับ ฝั่งตรงข้ามสป.ลาวนะครับภูควายนะฮะ ฝั่งนู้นก็เป็นปากสันนะครับ แม่น้ำโขงก็เนี่ยถ้าไปทางนี้นะครับเนี่ย ก็คือจะเข้าสู่จังหวัด บึงกาฬนะครับ ตัวอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬนะ หลังนี้เป็นภูควายนะครับ เป็นภูควายแล้วก็น้ำนี่จะไหลไปทาง ตัว อำเภอเมืองบึงกาฬนะครับ เนี่ยเห็นไหม
วนอีกแล้ว
วนอีกแล้วเดือดเดือดเลย
เหมือนน้ำผุดขึ้นมาตลอด
ใช่ครับเนี่ย นี่นะครับนี่โอ้โหนี่ ขอนมุงขอนไม้ก็ลอยมาก็จะมา หมุนอยู่ตรงนี้นะครับ แม่น้ำโขง 5,000 กิโลเมตรครับเขาบอกว่าจุดนี้ลึกที่สุด เคยมีคนเอาเชือกนะครับหย่อนลงไปชาวบ้านเอาเชือกหย่อนลงไปนะครับแต่ว่าหย่อนลงไปก็ไม่สุดสักทีครับว่าเป็นสะดือแม่น้ำโขงที่เชื่อมไปกับเมืองบาดาลนะครับ เมืองบาดาลก็คือเมืองพญานาคนะครับ อันนี้เป็นความเชื่อนะครับของชาวบ้าน
และในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 ที่ตรงกับวันออกพรรษาครับวัดอาฮงศิลาวาสก็เป็นอีกจุดหนึ่ง ที่มีบั้งไฟพญานาคขึ้น
แล้วก็ตรงวัดอาฮงน่ะ ถ้าเกิดในช่วง น้ำลดนะครับ ก็จะมีแก่งหินที่สวยงามครับ ช่วงเดือน กุมภามีนาเมษานะครับ น้ำโขงนั้นจะใสนะครับ เป็นสีฟ้าเลยนะครับตรงนี้ก็จะมีหินสวยๆนะครับ แต่ช่วงนี้นั้น กรกฎาคมครับวันนี้วันที่ 24 กรกฎาคม นะครับ 2564 น้ำนั้นขึ้นมากนะครับก็เลยไม่เห็นแก่งหินนะฮะ มีเห็นนิดหน่อยครับตรงนั้นนะฮะ แต่เบื้องหน้านั้นสวยมากๆนะครับ
เพื่อนๆครับ ในช่วงที่น้ำลด ตรงแก่งอาฮงศิลาวาสจะเป็นแก่งหิน ที่สวยงาม แม่น้ำโขงในบริเวณนี้ จะใสเหมือนน้ำทะเล แต่ว่าช่วงนี้นั้น ก็จะเห็นเป็นแม่น้ำโขงวนครับ แม่น้ำโขงนั้นเต็มตลิ่งนะครับถ่ายรูปออกมาสวยไหมครับ สีสวยมากนะครับ ตอนนี้ท้องฟ้า ถูกพระอาทิตย์สาดแสง แต้มแต่งเป็นสีส้มแม่น้ำโขงก็เป็นสีส้มด้วย แสงของพระอาทิตย์ในยามเย็นครับ
แถวนี้ปลาชุมด้วยนะครับแต่ว่า เป็นบริเวณเขตวัดเขตอภัยทานนะอย่าคิดอย่างอื่นนะครับ
แต่มันเป็นหินก้อนใหญ่มาก
ใช่หินก้อนใหญ่มาก
ใหญ่กว่าที่อื่น ตรงพันโคแสนไคยังเป็นหินซอยๆนะเป็นหินเล็กๆแต่ตัวนี้เป็นหินแบบ
อ่าฮะ ตรงจุดนี้จะเป็นบริเวณแม่น้ำโขงที่แคบนะมีเรือของฝั่งลาวด้วยเห็นไหมครับ ตรงนี้แคบมากๆเลย นะครับสามารถพูดกันรู้เรื่องนะเนี่ย วัดตรงนั้นคล้ายๆเรือที่เชิดหน้าขึ้นนะ
เหมือนหัวเรือ
หินก้อนนั้นอะเนาะ
แล้วก็มีเจดีย์อยู่ข้างบนด้วย
แล้วก็มีเจดีย์อยู่บน โขดหินนะครับ
ไม่รู้ฝั่งนู้นเขาเรียกว่าอะไร
ปากซัน วันนี้พามาดูวิวนะครับ โดยรวมๆนะพามาดูวิวสะดือแม่น้ำโขง เดี๋ยวต้องไปดูจุดอื่นต่อแล้วนะครับเดี๋ยวจะมืดนะครับ เวลาโอ้จะตอนนี้ 18 นาฬิกากับอีก 45 นาทีแล้วนะครับ
สวยมากเลยนู่นบนเห็นเมฆไหมบนเขานั่น
สวยครับเห็นเมฆบนเขาด้วยนะเนี่ย สวยมาก
เราลงไปนู้นไหม
ใส่หัวทีนี้
สักหน่อยก็ยังดี
ตรงนี้น้ำวนเนี่ย เห็นไหมฮะเนี่ย เขาเรียกว่าสะดือแม่น้ำโขงนะครับ เนี่ยเห็นไหมนาว ถ้ามาตรงนี้น้ำก็จะวนหมดเลยน้ำมันไหลลึกนะครับเหมือนจะนิ่งแต่ว่าไหลลึกนะครับ เนี่ยคือข้างบนนิ่งแต่ข้างล่างลึกเนี่ยนะฮะ ดูตามนั้นไปก็ได้ครับน้ำนี่จะไหลวนไปตลอดเลยนะครับ เนี่ยนะฮะจะเป็นน้ำวน ทั้งหมดเลยนะครับตรงนี้
เนี่ยตรงนี้ปลาเยอะมากเลยเวิร์กเนี่ย
ใช่ครับบนนี้ปลาเยอะ ดูแม่น้ำโขงนะสีส้ม สวยนะฮะ นู่นเรือนั้นก็ เขาไม่คุยกับเราหรอกพี่ว่า
เขากำลังมุ่งมาทางนี้เลยนะออกมา
เพื่อนๆครับช่วงที่เหมาะสมในการมาเที่ยววัดอาฮงศิลาวาส ก็คือ ช่วงเดือน กุมภาจนถึงช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับ จะเห็นแก่งหินที่สวยงามครับ
ท่อนซุง
ถ้ามาช่วงนี้ในเดือนกรกฎาคม
ต่างๆเหล่านี้
ก็จะเห็นน้ำ
ก็จะไหลมากับลำน้ำนะครับ
ที่เต็มฝั่งแม่น้ำโขงเช่นนี้นะครับ
ก็จะมาม้วนตัวอยู่ตรงนี้แหละ
ข้างๆก็จะมี
เขาก็จะเอาขึ้นมาทาง
สวนหินแต่วันนี้ผมไม่ได้เข้าไปนะครับเนื่องจากว่า
รั้วนะครับ ยาวไปไกลนู่นเลยนะ
ผมมาในเวลาที่เย็นมากแล้วนะครับ
ยาวไปนู่นเลยนะครับ
ผมเกรงใจ พระภิกษุนะครับ ตรงนี้คือศาลาที่พระท่านใช้สวดมนต์ ทำกิจกรรมทางศาสนานะครับ คลิปนี้ลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับเพื่อนๆ